วันนี้เป็นวันที่สองผม ได้มาหาเขาอยู่ตรงต้นโพเนี่ยสองครั้งแล้ว แล้ววันเนี้ยเจอพอดีเลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูแล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะเป็น
เนี่ยมีคนมีคนเอาของเข้ามาให้เนี่ยมีคนเอาของมาให้
เป็นรายแรก อ่าเนี่ยมีคนเอาของมาให้ อันนี้เป็นรายแรกรายแรกของวันนี้นะ ที่เราจะให้ อ่าไปเลยไปเลย นี่นี่ผมกำลังพาตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปดู ป้าดีจ้ะ ป้าหนูมาหาป้าทีนึงป้าไม่อยู่ใช่ไหม นี่วันนี้หนูเอาของมาให้
มีอะไรบอก
เนี่ยมีน้ำมีนม ขนมมีของใช้ทุกอย่างมีแชมพูสระผมมีสบู่ด้วยกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
อ๋อ
รอกินตอนเย็น
เอาแมสด้วย
มีตังค์ไหมมีตังค์ใช้ไหม
มีตังค์ไหม
ไม่มี
อ่า
แล้วนอนไหนนอนไหน ถามว่าเนี่ยนอน
นอนกับพี่เขา
อ๋อพี่เหรออ่ะเดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้
ฮะ ถามด้วยนอนไหนถาม
อ๋อ
ผิดอ่ะ
นอนอยู่ปั๊มน้ำมันค่ะพี่ค่ะ
อ๋อนี่พี่คนนี้ด้วยเหรอ อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเอาให้ป้าก่อนสองร้อยนะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยว
ยิ้มยังไง
ยิ้มยังอ่ะยิ้มยังยิ้มให้หน่อยโอเค
อย่าลืมมึงอ่ะอย่าลืมยิ้มอย่าลืมยิ้มไม่ใช่แจกเดียวมึงดิ
เอออย่าลืมยิ้ม เดี๋ยวไปเอาของอีกชุดนึงให้เขาไหม
เออไปเอามา
อ่าตั้มไปเอาอีกชุดหน่อยเดี๋ยวพี่ถือว่า
ไปเอามาถือให้มา
นี่นี่อ่า
มาถือให้
ผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาของให้อีกชุดหนึ่งนะ
มามาให้เอายิ้มไปก่อน
นะเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนดีกว่าตังค์ก่อนดีกว่าเอาเอาเอากินก่อนก็ได้กินก่อนได้
ไอ้ คือมัน ติดโคก
อ๋อติดโค้กนะติดเหล้าห้ามติดนะเข้าใจป่ะ
ไม่เคยกิน
อ่าห้ามติดเหล้าติดแค่โค้กพอ
เมื่อก่อนติดเหล้า เมื่อก่อนติดเหล้า
กินเหล้าไหมเนี่ย
ติดเหล้าป่ะ
ได้กินเหล้าไหม
กิน
ถ้ากินเหล้าไม่ให้นะ
กินกินแต่โค้ก
กินหรือเปล่าเอายอมรับกินนะไม่กินนะ
เมื่อวานมาหารอบไม่เจอ
ถามร้านค้า
อ่าเมื่อวานผมมาหารอบนึงไม่เจอ
อ้าวนี่ แล้วนอนตรงไหนเนี่ยนอนตรงไหนกัน
ผมนอนอยู่ปั๊มเอสโซ่
เอาไปโซ่
อ๋อไอโซ่
นาเกลือ
นาเกอใต้นะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าผมจะมาขายขวดผมเก็บขวดทุกวันเนี่ย
อ๋อ แล้ววันหนึ่งได้ได้เยอะไหมขวดได้เยอะไหม
วันนี้ขายได้ร้อยยี่สิบ
วันนี้ขายร้อยยี่สิบนี่อ่ะ
โทรศัพท์มันต่ำ ไม่ค่อยได้
อ่า
ผมครับ
เนี่ยมีแมสมีเยม่ามีอะไรแล้วก็ขอดูยิ้มหน่อย อ๋อโอเคอ่ะนี่ยิ้มยิ้มเนี่ยยิ้มให้กล้องเนี่ย อ่าผมให้สองร้อยไว้กินข้าวนะ
ครับ
ครับโอเคสู้ๆนะ
สู้นะ
อ่าสู้ๆนะโอเค เดี๋ยวผมผ่านมาใหม่ก็เอามาให้ใหม่โอเคครับ
เดินขึ้นแล้ว
ที่ทำใจลา
พูดไป
นี่คือรายแรกแล้วก็รายที่สอง
เมื่อกี้สองให้เมื่อกี้เท่าไหร่ให้สองคน
ให้ไปสองคนคนละสองร้อยยิ้มละสองร้อยบาทวันเนี้ยก็เป็นสี่ร้อย ก็คือว่า จังหวะให้คนหนึ่งพอดีแล้วก็มีมี ผมน่าเป็นผู้ผมเมียเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือว่า ก็ได้ให้อ่ะได้ให้ก็โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปตามหารายที่สามกันดีกว่าครับครับผม อันนี้ผมเจอยายอยู่คนหนึ่งเป็นรายที่สามอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
ที่ไหนบอกเขาด้วยดิ
ตรงนาเกลือตรงข้าง คอมพานีพิซซ่านาเกลือ ยายเห็นยายแกนั่งอยู่ แต่ไม่รู้ว่า ยายเขามานั่งรอใครเปล่าแต่คือผมก็ให้เพราะแกน่าสงสาร นี่นะยาย
อ๋อ
อ่า
ร้อย
นี่
ได้
ยาย สวัสดี ทำอะไรเนี่ยยาย ฮะ
ร้อยเสื้อ
เสื้อเอายายอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่นาเกลือ
อยู่นาเกลือ อยู่กับใครนี่
อยู่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอ้าว
มีลูกสองคนแล้ว
อ๋อวันนี้หนูมาเจอยายพอดีหนูว่าเอาของมาให้อ่ะของมาให้ยาย
ไม่ต้องบอกก่อน
นี่นะอู้ไม่ต้องไหว้ยายไม่ต้องไหว้นี่มีน้ำ นี่เอาแมสไว้ก่อนยายต้องมีแมสนะไว้เวลาซื้อเดิน
บอกว่ามีอะไรบ้าง
ซื้อคงซื้อของในเซเว่นนะนี่มีแมสมีขนม มียาพารานะ มีกระปากระป๋อง นี่ มีนมอ่ะ
เปลี่ยนเลยแมสเปลี่ยนเลยยายเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแมสเลยมันดำแล้วดำแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยยายเปลี่ยนแมสเลย มันดำแล้ว มันเป็นเชื้อโรคมา
เปลี่ยนแมสเลยอ่ะเปลี่ยนแมสเลย
มันดำแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวยิ้มให้หนูดูก่อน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 ยิ้มโอ้ฟันสวยนี่ ฟันสวยนี่อ่าไปร้อยหนึ่งก่อนไว้กินข้าวก่อน
ไหนยิ้มใหม่ยิ้ม
จ้าคุณ
อ่า
กินข้าวยังเนี่ย
กินข้าวยัง
ยัง
ยังเลยอ่ะอ่า
เหรอ
ค่ะ
ตัง
โอ้ยาย
ไม่ไม่ไอโจ้ใส่ผิดใส่ใส่ไปดิ
อุ้ยยายใส่ผิดถอดก่อน
ใส่อีกฝั่งนึงใส่อีกฝั่งนึง
อ่าใส่ผิดนี่ใส่ฝั่งนี้นี่
อ่าใส่ฝั่งนั้นอ่าอ่าใส่อย่างนั้นแหละ
อ่า โอ้น่ารักเลยน่ารักขึ้นมาเลย
อ่ะยิ้มยิ้มอีก
ไหนไหนไหนดูรอยยิ้มอีกทีก่อน ไหนดูหนูโอเคอ่าเอาไปหนูให้อีกร้อยหนึ่ง
<laughs> จ้า
อ่าโอเคนะ
คุณค่ะ จ้า
ขอหนูก็มีมีไม่เยอะหนูก็ให้ยาย
จ้า
ได้ตามงบมาคนพวกใจบุญเขาบริจาคมาหนูก็เลยเอาแบบให้ยายเนาะ
จ้า
โอเค นี่ยายก็เอาไว้นี่นะยายอาบน้ำที่ไหน
ก็เอาอาบน้ำฝนฝนตกนะ
โอ้ไม่ได้นะยายไม่ได้เดี๋ยวป่วยนะ
น้ำน้ำฝนในเมืองไม่ดีครับ
อ่านี่มี
หลังคามันเคลือบด้วยสัง
หนูมี หนูมีแชมพูมี มีมีขนมให้ยายมีแปรงสีฟันมีแป้งเย็น
จ้า
นะมีน้ำมีนมมีอะไรแล้วก็ตังค์ที่หนูให้ยายไปก็
ไปกินข้าวนะ
เก็บไว้กินข้าวนะไปกินข้าวโอเคนะไปนะหนูไปนะขอให้ยายมีความสุขสู้ๆนะ
จ้า ค่ะ จ้า
ครับของเขายาย
ไป
ไปนะ
จ้า
นะอันนี้ก็เป็นยาย ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันก็ ก็แบบ ให้ของไปให้อะไรไปก็อันนี้เป็นรายที่สามที่เราเจอตรงลานโพใกล้ๆกับพิซซ่าคอมพานีแต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่ที่นี่พิซซ่าคอมพานีอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปหารายที่สี่กันเลยดีกว่านะใช่เหรอ ของน้าเหรอเดี๋ยวผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาของให้ วันนี้ผมเอาของมาให้ ขายได้อะไรเนี่ยชุดนี้
ยังได้ไม่กี่บาทนะ
ฮะ
ยี่สิบสามสิบ
เหรอหมดเนี่ยนะเอาของไว้ตัดของ ยี่สิบสามสิบเองเหรอ
เขาขายกิโลโลแปดบาทเก้าบาท
โลแปดบาทเหรอ นี่มันทองนะเนี่ย ทองก็ชัดเลย จังหวะขี่รถไป เจอพอดีนี่ ครับไม่ต้องว่าพี่ โอ้โหนี่มาม่าปลาป๋องแมส นะเปลี่ยนได้แล้วแมสเนี่ยแมสอันใหม่อ่ะนี่ มันมี มีนมมีสบู่ให้มียาพาราให้นะโอเคป่ะกินข้าวยัง
กินข้าวยัง
อ๋อกินแล้วครับ
กินแล้ว มายิ้มสวยๆยิ้มสวยๆก่อน ยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยสวยๆ
อ๋อ
โอเคอ่ะ
ร้อย
เอาไปกินไปร้อยหนึ่งก่อนไว้กินข้าว อ่าแล้วก็ งั้นเดี๋ยวของเนี่ย มันขายได้อะไร
ยังไม่ได้โลเลย
ไม่หรอกถ้าถ้าถ้าไปขายเขาเขาขายให้เท่าไหร่
ก็โลแปดบาทเก้าบาท
สามสิบบาทประมาณนั้น
ไม่ถึงหรอกเพราะช่วงนี้ของของเขาลดราคาเหลือแค่
เหรอ อ๋อนี่นี่ดูเพชรนี่นี่เพชรนะเนี่ย เพชรนะนี่ เออแล้วผมซื้อเนี่ยผมซื้ออันนี้นะ ผมซื้ออันนี้แต่ผมไม่ผมก็ให้ไปนะ ผมขอซื้อร้อยหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
แต่แต่ไม่เอาของใช่ไหม
ไม่เอาของ แต่ต้องยิ้มก่อนผมขอดูยิ้มยิ้มได้ไหม โอเค แล้วเวลานอนนอนที่ไหน
ผมก็อาศัยเขาอยู่นาเกลือ
เนี่ยเกลือ โอ้ โอเค งั้นผมไปก่อนนะ
ครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับผม
สู้ๆนะครับโอเคครับ
เอากินข้าวนะตังอ่ะ
อ่ากินข้าวนะ
ครับผม
ข้าวนะ
อ่า <laughs> ไป ฮะ อันนี้ก็เป็นลายที่สี่ เป็นลายที่สี่ที่เราให้ มาเจอตรงวัดช่องลมพอดี เดี๋ยวเราไปดูลายที่ห้ากันเลยครับครับ นี่เราเจอลายที่ห้า
เอาพูดดิ
เราลงมาแล้วเขาเหมือนรู้ว่าเราจะไม่ให้ของเขาดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยมาไปดูกัน
หน้ามันดำยังวะ
หน้าหมองหมองกันไม่รู้นะช่วงนี้ ทำอะไรนี่ เอาของมาให้ เอาของมาให้ เอาของมาให้นี่ ของแมสปิดปากนะ ปิดปากนะ
แกะให้เขาเลยพี่แกะให้เลย
แมส อ่าอ่าอ่าตัดจะไหม อ่า มีตังค์ป่ะ ตังค์กินข้าวไหม ตังค์มีป่ะ ตังค์มีไหม เหมือนเหมือนเขาเขาโอเคมีตังค์แต่เหมือนเขาคุยคุยไม่ไม่รู้เรื่อง แบบพูดกับเราไม่ได้อ่ะ เหมือนแบบว่า
ไม่ค่อยดี
พูดเขาไม่สติไม่ค่อยดีเนาะ อ่าแต่เนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์ให้เขาดีกว่า
เราจะเอาตังค์ให้เขาอ่ะตังค์เขา
เนี่ยตัง ไว้กินข้าวนะ ไว้กินข้าวนะ อ่ะเขาไม่เขาไม่รับรู้อะไรไง ไว้กินข้าวนะ กินข้าวนะนี่นะอ่ะ อ่ามานั่งนู้นนะ โอเค อ่าบ๊ายบาย เขาเหมือนไม่รู้ ไม่รู้คือเขาสติไม่ดีผมว่า
ไม่ดีเขาไม่ค่อยดี
อ่าเขาไม่ค่อยดี
เขาอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ตรงหน้าพระวัดจิตภาวาวัน ผมก็เลยเอาของให้แล้วก็เมื่อกี้ผมถามเขามีตังค์ไหมเขาบอกเขาล้วงมายี่สิบบาทเขามีตังค์ยี่สิบบาท ผมก็เลยเอาให้เขาอีกสองร้อย ก็ ใครผ่านไปผ่านมาทางสุขุมวิทตรงมาพระจิตจิตภาวาวันก็เจอเขาก็ให้ตังค์เขาหน่อยหรือให้ของกินเขาได้อ่ะ ไปนะ
บายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ล่ะแล้วพักอยู่แถวไหนนี่
ผมนอนใต้สะพาน
ใต้สะพานนี้ โอ้แล้วกินข้าว
ไปไหนเนี่ยไปไหน
นะ
ไปไหน
หาไส้เดือนไปตกปลา แล้วนอนอยู่ใต้สะพานนี้มีของเหลือป่ะตั๊ก เอาของมา ของ เนี่ยผมมีของให้ เอาไว้กินไปตกปงตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มีแมส มีมาม่ามีน้ำ
ครับ
แล้วก็มีปลาป๋องมียาพาราเผื่อปวดหัว นี่นะ
ครับ
ใส่แมสด้วยพี่เวลาไปไหนต้องใส่แมสด้วยนะ
ขอบมากครับ
อ่าแล้วแล้วมีตังค์กินข้าวป่ะ
ไม่มีครับ
ไหนผมดูยิ้มก่อนแล้วเนี่ยยิ้มไปทางกล้องก่อนยิ้มยิ้มสวยๆนะ ยิ้มโอเคอ่าเอาไปหนึ่งร้อยก่อน
ขอขอบคุณครับขอให้เจริญเจริญครับ
อ่า เดี๋ยวใส่แมสให้ผมดูก่อน อ่าไหนใส่แมสใส่แมสให้ผมดูดิว่าหล่อเปล่า หล่อเปล่าหล่อเปล่า โอ้ยหล่อเลยอ่ะ
โย่ โย่หันตรงนี้
เออโคตรหล่ออ่ะ
บังลมไว้
หล่ออ่ะ น่ะ ไหนไหนถอดแมสลองยิ้มให้ถอดแมสยิ้มหน่อย โถ่ สุดยอดหล่อตายฮะ โถ่เอาไปอีกร้อยไปกินข้าวโอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับ
หล่ออ่ะเอาก็ของพวกนี้ก็คือ
ให้กูสะสมด้วยนะครับ
ให้ อ่าให้พี่ไว้กินข้าวไว้อะไรนะ
อ่า ครับ
มีมีกาต้มน้ำไหมเนี่ย
ครับ
มีนะโอเคนะ
มีครับ ผมหุงข้าวกินครับ
โอเคพี่ผมขอบคุณครับอ่าขอให้พี่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะป้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ เจ็บป่วยอยู่อะดิ
อ่ากินยามียาให้เป็นไร
เป็นฝีครับ
เป็นฝีโอ้เป็นฝีเหรอ
เยียยา
ฝี มียาพาราอยู่
ครับ
เอาตังค์เนี่ยไปซื้อยานะแต่ยา
อย่าไปกินเหล้าล่ะ
ผมผมขออย่างเดียวไม่ต้องกินเหล้า
ผมผมไม่ ผมไม่กินเหล้า
โอเคไม่กินเหล้าโอเคเลยเยี่ยมเลย
ผมไม่กินเหล้า
โอ้
โอเค
อย่างที่นี่ผมก็ให้เขาไปสามสิบบาทเขา
โอเค
ทำไอ้ถุงย่ามเขาหายอยู่วัดยากลางให้เขาไปสามสิบบาท
อ๋อ โอเคนะ เนี่ยพี่ยังมีจิตใจกันดีเห็นไหมล่ะโอเคโอเคครับผมครับพี่โอเคเจอกันครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ
นี่คือลายที่ห้าไอ้ลายที่หกนะ นี่คือลายที่หก เขากำลังเข็นรถไปไปขุดไส้เดือนเขานอนอยู่สะพานนู่น นอนอยู่สะพานตรงฝั่งฝั่ง ยูเทิร์นไปสายสามสามหนึ่งอ่าเราเจอพอดีเราก็เป็นฝีตรงขาเราก็ให้ตังไปสองร้อยแล้วก็ มี มีมีพวกยาพวกอะไรก็ให้ไปโอเคอ่าเราเราไปติดตามอยู่คนที่เจ็ดกัน อ่ะ ไปแล้วนะ
ครับ
อันนี้เป็นคนที่แปดนะฮะแต่เขาอยู่กันสองคน
ผัวเมีย
เขาเป็นคนเก็บขยะแต่เราจะแต่อันนี้คู่คู่นี้ผมจะให้สามร้อยเพราะเราไม่มีของให้แล้วผมว่าเก็บของไว้ให้ให้คนที่ยากไร้จริงๆแต่ตรงเนี้ยผมจะให้สามร้อยเพราะเห็น
อ่า เห็นใจอันนี้เห็นใจ
เห็นใจเห็นใจเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูไปดูไปดู นี่นะเขาอยู่งี้นะอ่ะ ซูมไปเลย อ่าเนี่ยพี่เขาอยู่งี้นะไปดู นะนะสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กันกี่คนเนี่ย อยู่กันสองคนอ้าวแม่สวัสดี เก็บขยะเหรอ โอ้วันหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
มันแล้วแต่อะ
แล้วแต่เหรอ
วันจะ
เป็นบางวัน เมื่อกี้หนูขี่รถมาเห็นแม่กับนะเก็บขยะอยู่พอดีเลย แล้ววันหนึ่งขายขายได้เยอะไหม
นี่ก็ได้สองสามร้อย
สามร้อยโอ้โห บางคนไม่รู้นะเก็บเนี่ยนี่มันเป็นเพชรนะเนี่ย เป็นเพชรพวกเป็นเพชรพวกเป็นทองเลยเนี่ยแม่ เหรอแล้วแม่กินข้าวยัง น้ากินข้าวยังอ่ะ ยังเลย
ทั้งวัน
อ๋อ
แต่เช้ามาแล้ว
เหรอ
ทีเดียวเลย
นะหนูขอดูยิ้มแม่ได้ไหมยิ้มอ่ะยิ้มให้กล้องกับหนูหน่อย ยิ้มอ่ะขอยิ้มสวยๆแม่อ่ะยิ้มยิ้มให้หนูดูหน่อยอ่านะหนูขอดูยิ้มนะหน่อย โอเคนะอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูแม่บอกได้สองสามวันสามร้อย
จะวันหนึ่งบางทีก็ได้สามร้อย
วันหนึ่งสองร้อยสามร้อย
อ่างั้นในวันนี้วันนี้แม่เก็บเท่าไหร่ได้หนูให้แม่สามร้อยโอเคไหม อ่าหนูให้แม่สามร้อยเนาะ ให้แม่สามร้อยเนาะเอาแบบสู้สู้ชีวิตเนาะนี่นะนี่อ่าเนี่ยครับแม่ อ่านี่นะนะ นี่สามร้อยนะหนูให้ไว้เอาให้แม่กินข้าวกับน้ากินข้าวนะแล้วก็ กินข้าวกินน้ำอะไรกันแต่น้าห้ามกินเหล้านะ
ครับ
ห้ามกินเหล้านะเอาตังค์ไว้กินข้าวโอเคครับผมครับขอให้แม่สู้ๆนะร่างกายแข็งแรงนะให้แม่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ อันนี้คู่คู่แม่กันนะก็เป็นเป็นเป็นรายที่เก้า แต่แต่เราไม่มีของให้เขาไม่มีของให้เขาก็เลยเอาเป็นเงินให้เขาเขาบอกวันหนึ่งเราเขาจะขายได้แค่วันละร้อยร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบางไหววันบางวันเราได้ขายได้เยอะก็จะถึงสามร้อยแต่คือ วันเนี้ยเราจังหวะเรามาเจอเขาพอดีเลยก็เลยให้เขาไปเลยวันเนี้ยสามร้อยของที่เขาเก็บไว้เนี่ยก็ได้ไปขายที่อื่นอ่าเราไปกันเลยเราไปหารายที่เก้าเลยดีกว่าอ่าไปครับ นี่เป็นรายที่เก้า รายที่เก้าไม่ได้ไปไหนไกลเลยหน้าเนินพระหวานซอยบ้านเรา อ่าเราไปดูกันเลยใต้สะพานลอยใช่ไหม โอ้น้ากินเหล้าไปเนี่ยฮะกินเหล้าเหรอ กินเหล้าเหรอ ไม่รู้ใครกินไว้ กินข้าวยังวันนี้ เดี๋ยวหนูเอาของมาให้เนี่ย เอาแมสมาให้ใหม่ แมสเอามาให้อันใหม่ให้นะอันนี้แล้วใส่แมสให้หนูดูดิ ใส่แมสหนูดูหน่อย
แม่ยังไม่ดำเลยนะดำยัง
แมสอันนี้ไหนยิ้มก่อนยิ้มก่อนดิ ยิ้มให้หนูดูดิ อันดำยัง เออไม่ดำเนี่ยมีแมสอันใหม่ให้ แมส มีตังค์ข้าวเปล่า ตังค์มีไหม อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนเดี๋ยวให้ตังค์ ยิ้มอ่ะดูดูฟันก่อนยิ้มต้องเห็นฟัน ไหนหนูดูฟันก่อน ฮะ ฮะ โอ้โหหล่อตาย
อ่ะยิ้ม
อ่ะยิ้มก่อนหนึ่งร้อยน้อยร้อยหนึ่ง อ่ะยิ้มก่อนอ่ะ อ่านี่ของมียาให้ มีแมสเอาใส่เปลี่ยนแมสใหม่ด้วยเปลี่ยนแมสใหม่ให้หนูดูก่อน
แม่ถามแล้วนะ
แมสดำเปลี่ยนเอานั่นออก เอาอันอันเก่าทิ้งไปเลยเอาอันใหม่ใส่ไป หนูให้อีกร้อยหนึ่งถ้าเปลี่ยนก่อนนะ อ่ายิ้มด้วยนะ เอาใส่ก่อนใส่น้ำก่อน อ่าหล่อเปล่าดูก่อนหล่อเปล่าแต่ห้ามมาตากินเหล้านะ โอ้โหหล่อตาย โอ้โถ หล่อป่ะ อ่าเอาอีกร้อยหนึ่ง โอ้โถ หล่ออันนี้เก็บไว้นะเก็บไว้ ดูสุขภาพแข็งแรงนะ อ่าแต่ห้ามกินเหล้านะโอเคนะ เอากินข้าวนะ โอเคนะอ่าเดี๋ยววันไหนหนูผ่านมาหนูเอามาให้อีกถ้าไม่กินเหล้านะ โอเคอ่ะป้า เราไปหาไลฟ์สิบนะนี่ไลฟ์ที่เก้า เราไปหาไลฟ์สิบกันต่อ อยู่หน้าเนินตรงสะพานลอยเนี่ยอยู่หน้าเนินตรงสะพานลอยบ้านผมเอง ไม่รู้ว่ายืนคุยยืนคุยไปมาเจอแม่ผมเปล่าไม่รู้เนี่ยเพราะแม่ชอบเดินข้ามสะพานลอยนี้ว่า โอเคอ่าไปกัน เราเจอคนที่สิบแล้วเนี่ยอยู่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 บนสะพานลอย เดี๋ยวเราเราไปแจกกันเลยเราต้องให้ตังค์เขาด้วยอ่าเราตามมานี่เราอยู่หน้าเมืองห้านะโรงเรียนเก่าผมเลยเนี่ยสมัยอนุบาลหน้าเมืองห้าอ่าเราไปไปดูกันเลย นี่บนสะพานลอยป่ะเราไปดูอ่าเราดูไลฟ์สดเดี๋ยวพาผมพาเดินไปดูนะนี่ดูอ่ะดูได้อ่ะ โอ้โหเจ็บปวดเข่าวะ โอ้โถเจอพอดีเลยไหม ใช่ ใช่โอ้โหอะ คนที่สิบเนี่ย ไม่ได้ไปไกลไหนไกลเลย เจอละ สวัสดีตา สวัสดี กินข้าวยังนี่
ข้าวกับหมูครับผม
กินข้าวกับอะไรเนี่ย
หมูทอดครับ
ฮะ
หมูทอดครับ
หมูทอด โอ้โห
ไล่มาครับผม
นี่หนูเอาน้ำมาให้
โอ้ขอบคุณมากครับ
เอานม แล้วก่อนหอบไปกี้หอบโอ้โหขึ้นมาหาลุงเอ้ มีนม
ครับผม
ตาอาบน้ำที่ไหน
ครับตามปั๊มน้ำมันครับผมครับ
เนี่ยนะนี่หนูมีสบู่ให้ด้วย
โอ้มาจากไหนบนนี้ที่ไหนครับใจ
เนี่ยหนูคนที่นี่แหละ
ใจดียัง
อ่านี่มีแมสให้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
นี่มีแป้งเย็นแล้วตานอนไหนอ่ะ
ไม่มีที่ครับผม
อ๋อนอนแถวเนี้ยนะ
ไปผมไปเรื่อยครับ
อ๋อ
คือแบบ ไม่มีที่ไปครับไร้ที่พึ่งผมมาจากศูนย์ไร้ที่พึ่งธัญบุรี
อ๋อ อ๋อแล้วตากินเหล้าไหมไม่กินนะ
กินไม่ได้ครับผมเป็นเบาหวานครับ
เหรอ โอ้
เบาหวาน
ดีละ
เพลียไปหมดครับ
อ๋อ
กิน
เพราะ แล้วตาตาตามีตังค์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
รอแล้วอันนี้อันนี้ตาไปเอาจากไหนกินอ่ะ
เขาให้ครับ
เขาให้มา
ครับผม
อ๋อตาไปขอเขาที่ร้าน
ไม่ไม่ได้ขอเด็กที่เดินมาเขาเขาให้ตังค์เลยไปซื้อเอา
อ๋อให้ตาไปซื้อเหรอ
ครับ
งั้นตายิ้มให้หน่อยตายิ้มให้กล้องหนูหน่อยได้ไหมอ่าเดี๋ยวหนูให้ตังค์กินข้าว
หวานนะยิ้มหวาน
ยิ้มมันหวาน เนี่ยอ่าเอาก่อนหนึ่งร้อยอ่า
ขอบคุณครับ
ตา
ขอให้เจริญเจริญนะครับ
จะจะ ตาใส่ใส่แมสหนูดูหน่อย แล้วยิ้มก่อนยิ้มให้กล้องก่อน อ่าใส่แมสหนูดูแล้วหล่อเปล่า เวลาเนี่ยตังเวลาจะตาเข้าเซเว่นตาต้องใช้แมสเข้าใจไหม โอ้หล่อตายไหม แล้วถอดแมสยิ้มไหมถอดแมสยิ้ม ถอดแมสยิ้มหน่อย โอ้โถ หล่อตายนะอ่าหนูให้อีกร้อยหนึ่ง
ครับครับ
อ๋อ
ขอเจริญเจริญทุกคนนะครับ
ครับ ครับครับ ก็ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ป่วยนะ ครับ
มา
อ่า แล้วหนู
จาก
หนูมาแถวนี้ใหม่หนูจะมาหาตาใหม่
ธัญบุรีครับ
อ๋อ
ศูนย์ไร้ที่พึ่ง
อ่า
ทีนี้ไม่มีค่ารถกลับไปก็
เหรอ
ก็เลย
ก็เลย
ค่ำค่ำไหนนอนนั่นนะครับพูดตามตรงครับ
อ๋อครับนะ อ๋อโอเคนะ
พี่เขาสงสารโอ้ยขอบคุณมากครับขอให้เจริญเจริญครับผม
ครับตาเก็บไว้กินข้าวนะ ครับขอบคุณครับขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะ
พรปากครับ
ครับโอเคครับ
ครับ
นี่ก็คือ นี่คือตาอ่าเราได้แจกให้เขาแล้ว เป็นอีกหนึ่งรายนี่รายที่สิบตาเข้ามาจากศูนย์ศูนย์อ่าเหมือนศูนย์คนชราธัญบุรี ตาก็ไม่มีตังค์กินข้าวจังหวะเด็กเด็กโรงเรียนเลิกโรงเรียนมาเขาเอาตังค์ให้ตาไปซื้อหมูเมื่อกี้ผมถามแล้วถามตาแล้วว่ามีตังค์กินข้าวไหมเขาบอกไม่มีตังค์อ่าก็เลยให้ตาไปสองร้อยเหมือนยิ้มละสองร้อยบาทที่ตาที่เราตั้งต้นไว้อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอราย ที่สิบเอ็ดเราก็จะให้อีกเพราะมันยังไม่มืดอ่าเรา อ่าโอเคสุดแค่หกโมงแต่คือเราจะไปไปให้จอมเทียนอีกรอบนะพี่นะ ไปจอมเทียนให้อีกรอบหนึ่งไปวนหาแล้วก็จะมา โอเคนะ อ่าตอนนี้ก็คือมาสรุปยอดกันนะครับคือว่าวันนี้เป็นวันที่สอง ที่เราไปแจกกันแล้วก็เมื่อวานเป็นวันแรกแต่เราแจกมีแจกหนึ่งร้อยบาทยิ้มละหนึ่งร้อยแต่วันเนี้ยยิ้มละสองร้อยหมดเลยอ่าแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ต้นนะครับขอบคุณตั๊ดแล้วก็ขอบคุณ พี่เต่านะครับที่วันนี้ไปด้วยกันแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันยอดทั้งหมดตอนนี้คือเราเหลือ สองพันเก้าร้อย ยิ่งแจกยิ่งเพิ่มอ่า เนี่ยยิ่งแจกยิ่งเพิ่มตอนนี้ยอดยังอยู่ที่ผมอยู่ เดี๋ยวว่าไม่แน่พรุ่งนี้ผมไปแจกอีกนะ วันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเริ่มต้นกันใหม่ครับขอบคุณครับอ่า
ติดตาม